ตอนที่ 3 ปราบอสุรพรหม หลังจากที่ท้าวสหบดีพรหมได้สร้างกรุงลงกา และประทานให้ท้าวจตุรพักตร์ซึ่งเป็นญาติและเป็นน้องชายของท้าวมาลีวัคคพรหม ลงไปปกครอง ท้าวจตุรพักตร์มีลูกเป็นยักษ์ชื่อว่าลัสเตียน ในขณะที่ทางฝั่งกรุงศรีอยุธยา เมื่อท้าวอโนมาตันสวรรคต ก็ได้ให้ท้าวอัชบาลซึ่งเป็นโอรส ขึ้นครองกรุงศรีอยุธยาสืบมา ในขณะนั้นมียักษ์นิสัยพาลนามว่า อสุรพรหม อสุรพรหมเป็นยักษ์ที่อาศัยอยู่บริเวณเนินเขาจักรวาล มีความทะเยอทะยานอยากเป็นใหญ่ในสามโลก จึงเพียรพยายามประจบประแจงเข้าเฝ้าพระอิศวรเป็นประจำติดต่อกันหลายปี วันหนึ่ง อสุรพรหมได้กราบทูลต่อพระอิศวรว่า อันตัวข้านี้เป็นข้ารองบาทของพระอิศวรมาช้านาน ยังไม่เคยได้รับพรใดๆจากพระอิศวรเลย วันนี้จึงอยากขอประทานอาวุธคือคฑาเพชร และพรให้เป็นใหญ่ในทั้งสามโลก โดยจะไม่มีผู้ใดเอาชนะได้ ฝ่ายพระอิศวรได้ฟังก็รู้สึกเมตตา จึงประทานคฑาเพชรและพรให้ตามที่อสุรพรหมขอ เมื่อได้รับอาวุธและพรจากพระอิศวรแล้ว ก็เหาะกลับไปด้วยความกำเริบใจ เมื่ออสุรพรหมกลับไปแล้ว ท้าวมาลีวัคคพรหมซึ่งเป็นพี่ชายของท้าวจตุรพักตร์ และเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์ที่อสุรพรหมขออาวุธและพรจากพระอิศวร เกิดความห่วงใยวงนารายณ์บนโลกมนุษย์ จึงไม่อาจนิ่งเฉยได้ ได้กราบทูลท้วงติงต่อพระอิศวรไปว่า อสุรพรหมนั้นเป็นยักษ์นิสัยพาล อาจจะเกิดความเดือดร้อนไปทั่วทั้งโลกมนุษย์ และแม้แต่ท้าวอัชบาลแห่งกรุงศรีอยุธยา ก็จะไม่อาจเอาชนะมันได้เป็นแน่ จึงขอให้พระองค์ช่วยมอบอาวุธและพร เพื่อนำไปมอบให้แก่ท้าวอัชบาล ให้สามารถปราบยักษ์ตนนี้ได้ด้วยเถิด เมื่อพระอิศวรได้ฟังดังนั้นก็นึกขึ้นมาได้ว่า ตัวข้านั้นเคยประทานให้ท้าวอโนมาตัน ไปครองเมืองกรุงศรีอยุธยามาช้านาน บัดนี้ท้าวอัชบาลผู้เป็นบุตรได้ปกครองแทนบิดาเสียแล้ว พระอิศวรจึงประทานพระขรรค์เพชร และเสกให้เป็นอาวุธที่คฑาเพชรและอาวุธอื่นใดในโลกมิอาจต่อกรได้ แล้วบัญชาให้ท้าวมาลีวัคคพรหมรีบอัญเชิญไปมอบให้แก่ท้าวอัชบาล ท้าวมาลีวัคคพรหมได้น้อมรับคำบัญชา และรีบนำเทพอาวุธและพรจากพระอิศวรไปมอบให้แก่ท้าวอัชบาลที่กรุงศรีอยุธยาในทันที การนำเทพอาวุธและพรจากพระอิศวรไปมอบให้ท้าวอัชบาลในครั้งนี้ ทำให้ท้าวอัชบาลและท้าวมาลีวัคคพรหม กลายเป็นสหายที่ดีต่อกันนับแต่นั้นมา ด้วยความหยิ่งผยองของอสุรพรหม เมื่อได้รับคฑาเพชรและพรที่ว่าจะไม่มีใครรบชนะตนได้ไปแล้วนั้น ก็เหาะออกจากเขาจักรวาล มุ่งหน้าไปยังสวรรค์ และร้องประกาศก้องไปทั่วทั้งสวรรค์ว่า ตัวกูชื่ออสุรพักตร์ ศักดาไม่มีใครเทียบได้ แล้วเข้าไปทำร้ายเหล่าเทวดาและฤาษี สร้างความเดือดร้อนไปทั่วทั้งสวรรค์และผืนแผ่นดิน มีเทวดาและฤาษีบางกลุ่ม ได้หลบหนีไปที่กรุงศรีอยุธยา และแจ้งให้แก่ท้าวอัชบาลทราบ และขอร้องให้ท้าวอัชบาลช่วยปราบยักษ์อสูรตนนี้เสีย เมื่อท้าวอัชบาลได้ฟังดังนั้น ก็เคลื่อนพลทรงมหาพิชัยราชรถ มุ่งหน้าไปยังเนินเขาพระสุเมรุในทันที เมื่ออสุรพรหมเห็นท้าวอัชบาล ก็แปลกใจจึงร้องประกาศไปว่า เอ็งเป็นแต่เพียงมนุษย์น้อย เปรียบดังหิ่งห้อยกระจิตริด หรือจะมาแข่งแสงพระอาทิตย์ ชีวิตจะม้วยในพริบตา ฝ่ายท้าวอัชบาลได้ฟังก็ตอบกลับไปว่า ตัวมึงดังหนึ่งมฤคา กูคือพญาราชสีห์ ทรงนามอัชบาลทิบดี ผ่านบุรีอยุธยาสุธาทาน ฤาษีเทวาสุราไร เชิญกูให้มาสังหาร เพราะมึงประพฤติใจพาล ขุนมารจะม้วยชีวัน เมื่อได้ฟังดังนั้น อสุรพรหมก็โกรธแค้น มุ่งเข้ารบกับอัชบาลเป็นพลวัน ฝ่ายอสูรได้ทีเงื้อคฑาเพชร หมายฟาดเข้าใส่อัชบาล อัชบาลจึงยกพระขรรค์ตั้งรับโดยทันที ผลปรากฏว่า คฑาเพชรของอสูรพรหม ขาดออกเป็นสองท่อน อสุรพรหมตกใจ ขาดอาวุธ ไม่อาจต่อสู้ได้ อัชบาลจึงสังหารอสุรพรหม และใช้พระขรรค์เพชร ตัดคออสุรพรหม นำกลับเมืองกรุงศรีอยุธยา เสียบและสาปไว้ที่อุทยาน ให้ทำหน้าที่เฝ้าอุทยานในกรุงศรีอยุธยา ทางฝ่ายท้าวมาลีวัคคพรหม ได้กราบลาพระอิศวร กลับไปพำนักที่เนินเขาพระสุเมรุ และได้ขอพรจากพระอิศวร ให้เป็นผู้มีวาจาสิทธิ์ พูดอะไรก็จะเป็นไปตามนั้น ฝ่ายพระอิศวรเล็งเห็นว่าท้าวมาลีวัคคพรหมเป็นคนซื่อตรงสุจริตจริง จึงได้ประทานพรให้ตามที่ขอ และตั้งชื่อใหม่ให้ว่า ท้าวมาลีวราช ทางฝ่ายท้าวสหมลิวัน ซึ่งเคยหนีจากพระนารายณ์และจากลังกาทวีปลงไปอยู่ที่เมืองบาดาล เมื่อได้ยินข่าวว่าท้าวจตุรพักตร์ซึ่งเป็นญาติได้ขึ้นมาปกครองเมืองลงกาและสืบเชื้อสายพรหม ก็เกิดความยินดี จึงได้ประทับบุษบกแก้วขึ้นมาจากเมืองบาดาล และได้มอบบุษบกแก้วนี้ให้แก่ท้าวจตุรพักตร์ บุษบกแก้วเป็นพาหนะวิเศษที่พระอิศวรมอบให้ สามารถพาไปได้ทุกแห่งหนดังใจนึก แต่ถ้าหญิงม่ายขึ้นบุษบกแก้วแล้ว บุษบกแก้วจะเหาะไม่ได้ ตามคำสาปของพระอิศวร ทางฝั่งกรุงลงกา มีศาสตราวุธคือ ตรีศูล คทา ฉัตรแก้วโมลี และบุษบกแก้ว ส่วนทางฝั่งกรุงศรีอยุธยา มีศาสตราวุธคือ พระขรรค์เพชร แหวน และอาวุธที่พระอิศวรมอบให้อโนมาตัน ท้าวอัชบาลกับนางเทพอัปสร มีโอรสชื่อว่าท้าวทศรถ ซึ่งก็คือพ่อของพระรามและพระลักษณ์นั่นเอง